เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวม
เรียกอาวุธ
ลูกเสือ เนตรนารี สามัญรุ่นใหญ่ และวิสามัญ จำนวน 450 คน พร้อมผู้กำกับ รองผู้กำกับอีกจำนวน 30 คน บัดนี้พร้อมแล้วครับ
กองผสม ตามระเบียบ
พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจรรยา รักษาชื่อ
เรียบอาวุธ ตามระเบียบครับ
เรียบอาวุธ พันยา ล้วนชื่นบาน
เรียบ
กิจการลูกเสือไทย
เรียบอาวุธ ตามระเบียบครับ เรียบอาวุธ ตามระเบียบครับ
เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ สืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักรวมกัน จะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
เรียบอาวุธ
สมัครสมาน
กราบเรียนท่าน ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนกมลาไสย ประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายโดมเศรษฐจันทร์ หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนกมลาไสย
ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ผู้บังคับบัญชา ลูกเสือเนตรนารี ท่านคณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกท่าน กับผม รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในงานวันคล้ายสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 ในวันนี้ ในวันสำคัญยิ่งทางกิจการลูกเสือในวันนี้ซึ่งครบ 111 ปีของกิจการลูกเสือไทยผมใคร่ขอเล่าพระราชประวัติของพระบิดาผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทยและความเป็นมาของลูกเสือในนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และสมเด็จพระศรีนครินทราราชินีนาถทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2423 ได้รับพระทานนามว่าสมเด็จเจ้าฟ้าวชิราวุธล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ท้ายนี้กระผมขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 พระราชทานลูกเสือกำเนิดลูกเสือไทย พร้อมทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันพระประมุขแห่งชาติคณะลูกเสือชาติได้โปรดปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านทั้งหลายให้มีความสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยจากโรคร้ายและอันตรายทั้งปวงตลอดไป
กองลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนกมลาไสยนะคะ ผ่านหน้าประธานแล้วก็มีลูกเสือกองเนตรนารีกองเกียรติยศนะคะเนตรนารีวิสามัญกองเกียรติยศเป็นขบวนนำหน้าโดยผู้กำกับคือคุณครูกำพล รองผู้กำกับคือคุณครูอภิชา แล้วก็เนตรนารีวิสามัญก็กับคุณครูสุนุชาจันลานนท์ค่ะ ขบวนต่อไปเป็นลูกเสือสามัญหกนะคะแล้วก็ผู้กำกับกองก็คือคุณครูวิชัยใจยโชติแล้วก็รองผู้กำกับก็คือคุณครูมีนาพงศ์ แก้วรักนะคะ อันนี้เป็นกองลูกเสือวิสามัญระดับชั้นม.4 นะผู้กำกับคือคุณครูสารสิทธาโสพล รองผู้กำกับก็คือคุณครูท่านมีคณะมีสิงห์และก็คุณครูชมพูนุชวรพัฒนาพรนะคะ เขตสินบุญทำหน้าที่เป็นผู้กำกับ แล้วก็คุณครู ท่านสอน คุณครูนะคะคุณครูจิตราแสงพันธ์แล้วก็คุณครูอนัสานะคะเป็นรองผู้กำกับกอง ก็มีคุณครูปิยรัตน์เรืองจันทร์นะคะแล้วก็ลูกนักศึกษา12นะคะ ขบวนสุดท้ายเป็นกอง ลูกเสือวิสามัญระดับชั้นม.6 นะคะผู้กำกับกองคือคุณครูพัชรทิพย์สุชื่น รองผู้กำกับกองคือคุณครู